คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองคุณอยู่ในความมืดหรือไม่ เสียงฝนที่ตกลงมาช่วงกลางคืนกลับทำให้ทุกสิ่งรอบตัวคุณน่ากลัวขึ้น เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ในบ้านเก่าเพียงลำพัง แต่ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่เขาไม่ควรได้ยิน ร่างบางที่ปรากฏอยู่ในมุมห้อง ไม่มีใบหน้าแต่เต็มไปด้วยสายตาที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น เขาจะหนีทันไหมหรือสิ่งที่เขากำลังเจอจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณกล้าจะอยู่กับเรื่องนี้จนจบหรือไม่แน่นอน นี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามที่คุณต้องการ โดยเน้นช่วงเวลาที่สะเทือนใจใช้บรรยายสัมผัสและสร้างความตึงเครียดอย่างค่อยเป็นค่อยไป ฝนตกหนักในยามเย็น เสียงฟ้าร้องก้องกังวานผ่านท้องฟ้ามืดครึ้ม สายฝนตีลงบนหลังคาบ้านไม้เก่าทำให้ทุกเสียงในบ้านชัดเจนขึ้น เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมหน้าต่าง สายตาของเขาจับจ้องไปยังถนนเปียก แต่สายตานั้นไม่เต็มไปด้วยความสุข มันเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความกลัว เขาได้ยินเสียงก้าวเท้าแผ่วๆจากด้านหลังบ้าน หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา แต่เมื่อเขาหันไป ไม่มีใครอยู่ที่นั่น กลิ่นความชื้นและดินเปียกเข้ามาในจมูก มือของเขาเย็นชืด ฝ่ามือเปียกชื้นจากหยดฝนที่ไหลลงมาทางหน้าต่าง ทันใดนั้นเขาเห็นเงาเล็กๆขยับในมุมห้อง ร่างนั้นไม่มีใบหน้า แต่รู้สึกได้ถึงสายตาที่มองเขาอยู่ เขาอยากวิ่งหนี แต่ขาเขาแข็งทื่อราวกับติดอยู่กับพื้น เสียงลมหายใจดังขึ้นรอบตัวเขา ลอมาหายใจเย็นเหมือนน้ำแข็ง ทุกความรู้สึกของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด และเขารู้ว่าเขาไม่ปลอดภัยเด็กชายยังคงยืนนิ่ง สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เงานั้น ร่างนั้นไม่ขยับออกจากมุมมืด แต่เด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนมีแรงบางอย่างกดเขาให้อยู่กับที่ เขาพยายามหายใจให้ช้า แต่หัวใจของเขาเต้นแรงจนเกือบจะระเบิด มือสั่นร่างกายสั่นเหมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามลม เสียงฝนยังคงซัดลงมาบนหลังคาอย่างไม่ลดละ เด็กชายก้าวช้าช้าไปข้างหน้าทีละก้าว ทุกก้าวดังเสียงหนักแน่นเกินกว่าที่เขาคาดคิด เขารู้สึกเหมือนแต่ละก้าวนั้นยาวนานหลายชั่วโมง แต่ในขณะเดียวกันเวลารอบตัวกลับหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเงานั้นเริ่มขยับ เหมือนร่างที่ไม่มีชีวิตค่อยๆยืนขึ้น เด็กชายรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่เข้ามาในร่างกาย เหมือนทุกอนูของเขากำลังถูกจับด้วยน้ำแข็ง เสียงลมหายใจที่เย็นเฉียบใกล้เข้ามา เด็กชายรู้สึกได้ถึงลมหายใจนั้นบนใบหน้า เขาพยายามหลับตาแต่แรงบางอย่างบังคับให้เขาเปิดตา และเมื่อเปิดตาเงานั้นเริ่มคืบคลานเข้ามา แต่ไม่มีเสียงร้องไม่มีคำพูด มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งและบีบคั้น เขาพยายามวิ่งหนี แต่ขาของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มือของเขาพยายามดันประตู แต่ประตูติดขัดอย่างประหลาด เหมือนมือที่มองไม่เห็นกำลังจับไว้ เสียงฝนสาดกระแทกลงมาบนหลังคาแรงขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังตะโกน เด็กชายได้ยินเสียงบางอย่างข้างหู เสียงกระซิบเย็นเฉียบ เหมือนใครบางคนกำลังเรียกชื่อเขาอย่างช้าๆ อย่าหนี อย่าหลบหนี เสียงนั้นเย็นจนทะลุถึงกระดูกสันหลัง เด็กชายสั่นเทาไปทั้งตัว น้ำตาไหลลงมาจากตา แต่เขาไม่สามารถลืมตาได้ เพราะความอยากรู้ทำให้เขาต้องมองต่อ ทันใดนั้นเงานั้นหยุดเคลื่อนไหว และเด็กชายเห็นใบหน้า ใบหน้าที่เขาไม่เคยลืม มันเป็นใบหน้าของพี่ชายคนโตของเขา พี่ชายที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน เด็กชายจำได้ทันที สายตานั้นเหมือนเดิมทุกประการ แต่มีความว่างเปล่าและเศร้าสะเทือนใจอยู่ในนั้น เด็กชายพยายามก้าวเข้าไปใกล้ แต่ร่างของพี่ชายเหมือนละลายลงไปในอากาศ เด็กชายตะโกนเรียกชื่อพี่ชาย เสียงของเขาก้องไปทั่วห้องและสะท้อนออกไปนอกบ้าน แต่ไม่มีใครตอบกลับ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยน บ้านไม้เก่าสั่นไหวด้วยลมฝน และความมืดที่หนาทึบคลุมทุกสิ่ง เด็กชายเริ่มรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก ไม่มีใครอยู่ข้างเขา นอกจากเงาที่เขาเห็น ทันใดนั้นเขาเห็นมือขาวซีดยื่นออกมา เหมือนจะดึงเขาไปข้างหน้า เด็กชายพยายามถอยหลัง แต่แรงดึงนั้นรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะต้าน และในที่สุดเขาสัมผัสถึงความหนาวเย็นจนทะลุถึงกระดูก มือของเขาเย็นชืด เหมือนถูกน้ำแข็งกลืนกิน เสียงฝนหยุดลงทันที โลกรอบตัวเงียบสงัดอย่างน่ากลัว และเด็กชายรู้สึกถึงความว่างเปล่าครอบงำ ร่างของเขาเหมือนลอยออกจากพื้น และในขณะที่เขามองขึ้น เขาเห็นดวงตาของพี่ชายส่องแสงสลัว เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด อย่าทิ้งฉันไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เด็กชายรู้ว่ามันไม่ใช่เสียงพี่ชายจริงๆ แต่มันเป็นเสียงของความทรงจำและความเสียใจที่ซ่อนอยู่ เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบอัด น้ำตาไหลรินลงมาจากใบหน้า และร่างของเขาเริ่มร่วงหล่นลงในความมืด ทันใดนั้นบ้านไม้เก่าสั่นแรง เหมือนจะพังทลาย ฝนตกแรงอีกครั้ง และเสียงฟ้าร้องก้องกังวาน เด็กชายได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาจากไกล แต่ยิ่งเขาพยายามร้องตอบ เสียงนั้นยิ่งไกลออกไป ราวกับทุกสิ่งรอบตัวกำลังดึงเขาออกจากความเป็นจริง เขาพยายามยกมือขึ้น แต่มือของเขาเหมือนติดอยู่ในอากาศ สายตาของเขาเริ่มพร่ามัว และเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดลึกลงไปในหัวใจ ร่างของเขาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และในที่สุดเขาได้ยินเสียงพี่ชายอีกครั้ง เสียงนั้นฟังชัดและเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเขา ฉันอยู่ที่นี่ รอเธออยู่ เด็กชายก้าวพลาดลงไปบนพื้นเปียก และรู้สึกถึงความว่างเปล่าครอบงำทั้งร่าง ทุกความทรงจำทุกความรักทุกความกลัว ถูกบีบอัดอยู่ในช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที เขากรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน และเมื่อเสียงกรีดร้องค่อยๆหายไป เด็กชายเหลือเพียงความเงียบ และความว่างเปล่าในห้องไม้เก่าฝนเริ่มซาเบาบาง แสงอ่อนของรุ่งเช้าส่องผ่านหน้าต่าง เด็กชายยังคงยืนนิ่งกลางห้องไม้เก่า หัวใจของเขายังเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มจางลง เขาเงยหน้ามองไปยังมุมห้อง ร่างของพี่ชายค่อยๆจางหายไป แต่ความรู้สึกอบอุ่นกลับอยู่ในใจเขา เหมือนพี่ชายส่งพลังและความรักมาให้ เด็กชายก้าวออกจากมุมมืด สัมผัสกับความอบอุ่นจากแสงแดดแรก เขาได้ยินเสียงนกร้องเบาๆจากนอกบ้าน และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนโลกกำลังต้อนรับเขากลับ เขานั่งลงบนพื้นไม้ น้ำตาไหลรินบนใบหน้าแต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบ เขารู้สึกว่าทุกความกลัวทุกความเศร้า ได้กลายเป็นบทเรียนชีวิต และเขาพร้อมที่จะก้าวต่อไป เด็กชายเดินออกจากบ้าน ฝนที่ตกหนักเมื่อคืนยังเหลือเพียงหยดน้ำบนใบไม้ ทุกสิ่งรอบตัวดูสดชื่นและสวยงาม เขาสูดลมหายใจลึกๆ และรู้ว่าแม้ความสูญเสียจะเจ็บปวด ความรักและความทรงจำจะอยู่กับเขาเสมอ เขายิ้มบางๆให้กับโลกใบใหม่ พร้อมกับหัวใจที่เข้มแข็งขึ้น เด็กชายรู้ว่าแม้พี่ชายจะไปแล้ว แต่ความผูกพันนั้นไม่เคยจาง และเขาจะก้าวต่อไปด้วยความหวังและความรัก แสงแดดอ่อนส่องทั่วบ้านไม้เก่า ทำให้ทุกมุมมองดูอบอุ่นและสงบ เด็กชายก้าวเดินออกไปจากบ้าน พร้อมกับความรู้สึกว่าชีวิตยังคงสวยงาม และทุกความเจ็บปวดมีค่า เพราะมันทำให้หัวใจของเขาแข็งแรงขึ้น